ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้กับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องๆ พี่รูลู่จะพาน้องๆไปรู้จักที่ที่หนึ่งให้ดียิ่งขึ้น นั่นคือโรงเรียนของน้องๆไงล่ะจ๊ะ องค์กรภายในโรงเรียนประกอบด้วยผู้อำนวยการ แล้วก็มีผู้ช่วยฝ่ายต่างๆอีกด้วยจ้า อย่างเช่น ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายนี้มีหน้าที่ทำงานเกี่ยวกับงานทะเบียนวัดผลจ้าน้องๆ อีกฝ่ายคือ ฝ่ายปกครอง ทำหน้าที่ดูแลนักเรียนและรักษาความปลอดภัย ฝ่ายธุรการ ซึ่งทำหน้าที่ดูแลงานบุคลากรและการเงิน ฝ่ายบริการ ฝ่ายนี้ทำหน้าที่รับผิดชอบเรื่องต่างๆ อย่างเช่น ประชาสัมพันธ์ และทุนการศึกษา นอกจากนี้ก็มี ครู อาจารย์ นักเรียน และนักการภารโรง น้องๆจ๊ะ นอกจากหน่วยงานต่างๆแล้ว พี่รูรูจะบอกน้องๆให้ว่า โรงเรียนของพวกเรายังมีสถานที่ต่างๆ เพื่อให้น้องๆ ได้ใช้บริการอีกด้วยนะจ๊ะ ก็อย่างเช่น ห้องสมุดที่รวมหนังสือไว้มากมาย ให้น้องๆ ได้ค้นคว้าหาความรู้ไงจ๊ะ ห้องพยาบาล เป็นห้องที่น้องๆ นักเรียน ต้องไปเวลาเจ็บป่วยตอนอยู่ในโรงเรียนจ้า ห้องเรียน ห้องนี้น้องๆ คุ้นเคยแน่นอน ก็เป็นห้องที่น้องๆ นั่งเรียนอยู่ทุกๆวันไงจ๊ะ ห้องน้ำ ก็ห้องสำหรับที่ขับถ่าย โรงอาหารที่ที่น้องๆไปซื้อและรับประทานอาหารจ้า และสนามเด็กเล่นมีไว้ให้น้องๆนักเรียนพักผ่อนและออกกำลังกาย รู้จักสถานที่และหน่วยงานต่างๆในโรงเรียนไปแล้ว น้องๆก็ต้องรู้จักบุคลากรในโรงเรียนด้วยนะ อย่างเช่น ผู้อำนวยการชื่ออะไร ครูอาจารย์ในโรงเรียนมีกี่ท่าน ชื่อว่าอะไร และสอนวิชาอะไรบ้างไงจ๊ะ นักการภารโรงในโรงเรียนมีจำนวนกี่คน และที่สำคัญต้องรู้จักเพื่อนในห้องและในรุ่นด้วยนะจ๊ะ ถ้ารู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องด้วยล่ะก็จะเยี่ยมมากๆเลยจ้า โรงเรียนน่าอยู่อย่างนี้ เวลามาเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนนะจ๊ะ เอาไว้ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้กับพี่รูรูคราวหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า